การปฏิบัติของเราเฝ้าดูจิตตัวเอง ดูการกระทำของจิตความคิดความนึก ความจงใจ ความพยายาม ความปรุงแต่งเจตนา ความโลภก็ต้องมีเจตนา ความโลภความโกรธความหลงมันมีเจตนาทั้งนั้นแหละ หลงว่ามีเราก็ต้องมีเจตนา หลงว่ามีตัวตนมันมีเจตนาที่เกิดจากความหลง ความโลภความโกรธความหลง เฝ้าดูจิตตัวเอง มีความโลภไม่มีความโลภ มีความโกรธไม่มีความโกรธ มีความหลงไม่มีความหลง ขณะนั้นเวลานั้นฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่าน เซื่องซึมเฝ้าดู บางท่านบอกอาจารย์ จิตซึมซึม ก็เรียกจิตเซื่องซึม จิตหดหู่ เป็นจิตชนิดหนึ่ง ที่เราต้องเฝ้าดู เป็นความปรุงแต่งชนิดหนึ่ง จิตหดหู่ ก็รู้ว่าจิตหดหู่ จิตอยู่ในสมาธิ ก็รู้ชัดว่าอยู่ในสมาธิ จิตตั้งมั่น จิตถึงอัปปนา จิตอยู่ในสมาธิในมาคตะ ถึงอัปปนา ก็รู้ หรือว่าจิตชอบรูปรสกลิ่นเสียง ก็ทราบ ก็รู้ว่าจิตนั้นอยู่ในกามาวจร ชอบรูปรสกลิ่นเสียง ถ้าอยู่ในฌานอยู่ในสมาธิก็ไม่ชอบ ไม่เหมือนกัน เวลาที่มีสมาธิดี กินข้าวก็ไม่อยากกิน ไม่อร่อย ไม่อยากกินข้าว กินก็กินได้แต่ไม่อยากกิน กินนิดๆหน่อยๆ ดังนั้นเพราะว่าจิตอยู่ในสมาธิ อาการของสมาธิ ก็รู้อาการของสมาธิ อยู่ในกามาวจรก็รู้พิจารณาจิตของเรา จิตตั้งมั่น ก็รู้ว่าตั้งมั่น ตั้งมั่นโดยสมาธิ โดยสัมมาสมาธิ สัมมาสติ ตั้งมั่น มีลักษณะตั้งมั่น เห็นอารมณ์ เช่นความคิด ดูความคิดเกิดแล้วก็ดับ ดูความโกรธเกิดแล้วก็ดับ แม้กระทั่งความขัดใจดูแล้วก็ดับ จิตตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นไม่หลงอารมณ์ มีกำลังดี อารมณ์อะไรเกิดก็รู้ทัน มันก็ดับไปหมด ก็เรียกจิตตั้งมั่น จิตหลุดพ้นด้วยวิปัสสนาหรือสมาธิ หลุดพ้นอารมณ์ หลุดพ้นจากอารมณ์ด้วยวิปัสสนา ด้วยการเข้าไปดูอารมณ์ เช่นไปดูความง่วง ความง่วงก็หายไป นั่นเรียกว่าหลุดพ้นด้วยวิปัสสนา หรือได้ยินเสียงรำคาญใจ ไปดูความรำคาญ ความรำคาญก็ดับไปทันที เรียกว่าหลุดพ้นด้วยวิปัสสนา ตทังควิมุตติ หลุดพ้นด้วยวิปัสสนา ด้วยองค์ธรรมนั้นๆ และจิตหลุดพ้นด้วยสมาธิ คือจิตมันตั้งมั่น มีกำลังของฌานของสมาธิ ก็หลุดพ้นสมัยหนึ่งเวลาหนึ่ง ก็หลุดพ้นจากความง่วง ความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัย ความอยากทั้งหลาย จิตมันตั้งมั่นเป็นสมาธิ หลุดพ้นด้วยสมาธิ นั่นคือการที่เราเฝ้าดูจิตของเราในอาการต่างๆ ในชีวิตหรือในห้องกรรมฐาน เฝ้าดูจิตเราด้วยไป เมื่อเราเฝ้าดูแล้ว เห็นความเกิดและความดับไป ของจิตต้องมารวบลงตรงนี้ เมื่อดูจิตแล้วเห็นความเกิดขึ้นคือความก่อตัวขึ้นและความดับไป จิตทั้งหลายเราเฝ้าดูเท่านั้นรู้อยู่เห็นอยู่ เฝ้าดูเป็นที่ระลึกเป็นที่ตั้งของสติสติปัฏฐานเราเป็นผู้ดูเฝ้ารู้เฝ้าดูเท่านั้น เป็นที่ตั้งของสติเป็นที่อาศัยระลึกเท่านั้นเป็นอารมณ์ของสติของจิตที่ประกอบด้วยสติเท่านั้นเท่านั้นนะ ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำ จิตเรา คือไม่ถูกความอยากครอบงำไม่ถูกความเห็นครอบงำจิต เช่นความโกรธเกิดขึ้นเราดูความโกรธเกิดและดับไป คนใหม่ๆความโกรธเกิดขึ้นเราไปปรุงแต่งความโกรธเพิ่มคือเราอยากให้ความโกรธมันดับเราไม่อยากโกรธอันนั้นคือความอยากเรานั่นเขาเรียกว่าดูด้วยความอยากเป็นด้วยตัณหาตัณหาและทิฏฐิทิฏฐิก็เห็นว่ามันเที่ยงเห็นว่าความโกรธนั้นเที่ยงเป็นตัวตนเราแล้วก็ดูด้วยความอยากอยากให้เป็นอย่างอื่นจากที่เขาเป็นเขาเรียกว่า ไม่ถูกความอยากและความเห็นเราครอบงำถอนตัวตนได้เมื่อมาจบสุดท้ายก็ถอนอุปาทานถอนความยึดมั่นถือมั่นได้ถอนตัวตนถอนความเห็นว่าตัวตนได้นำมาสรุปลงที่การดูว่ามันไม่ใช่ตัวเราเป็นอนัตตาเห็นอนัตตานั้นจะปล่อยวางละอุปาทานความยึดถือว่าตัวตนถ้าดูในลักษณะอย่างนี้เรียกว่าดูถูกต้องคือไม่ได้ดูด้วย ความเห็นของเราด้วยมานะของเราเราว่าเป็นอย่างนั้นแหละไม่ได้เป็นอย่างนี้มานะเรานี่ตัวดีนะตัวร้ายกาจมานะอัตตาตัวตนเราไปแทรกไปแซงไปจัดการธรรมชาติหรือสภาวธรรมที่เกิดในปัจจุบันให้เป็นไปต่างๆแล้วก็ปิดกั้นปัญญาจริงๆไว้ไม่ให้เรารู้ไม่ให้จิตมันรู้เพราะดูด้วยตัณหามานะทิฏฐิดูด้วยธรรมสามอย่างนี้ ดังนั้นผู้ที่จะฝึกปฏิบัติได้ดีเร็วก้าวหน้าพัฒนาก็ต้องดูด้วยใจเป็นกลางเป็นธรรมไม่เอาตัวเอาตนความอยากของเราเข้าไปจัดการเราก็พิจารณานะเรื่องเราดูถูกต้องหรือไม่ดูด้วยความเห็นเราบางทีเราก็เรียนฟังเราได้ยินเรามีความคิดไปต่างๆในความรู้ประสบการณ์เราที่เราได้ยินได้ฟังได้ศึกษามาเป็นความเห็นของผู้ปฏิบัติทีนี้เราไปดูด้วยความเห็นอย่างนั้นก็ไม่ตรงธรรมะการปฏิบัติก็ยากเพราะว่าดูทีใดก็ว่าเป็นความเห็นเราอยู่อย่างนั้นเช่นผู้ปฏิบัติมักจะชอบนิ่งแต่ให้ดูอนิจจังไม่เที่ยงไม่ดูนี่คือข้อที่มักจะเกิดเรื่อยๆมาเราชอบจะนิ่งอย่างชอบไปนิ่งให้จิตมันนิ่งแต่เราละเลยการรับรู้ การสังเกตธรรมชาติทางกายทางใจที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ก็ดูเห็นอนิจจังเนี่ยดูรูปนามเรากำหนดอารมณ์ปัจจุบัน ดูแล้วเกิดขึ้นดับไป ต้องดูลักษณะอย่างนี้ สมาธิจะเกิดเอง จะเป็นสัมมาสมาธิตั้งมั่นรู้ทันอารมณ์ จะเรียกสัมมาสมาธิ เป็นเครื่องมือให้เกิดปัญญา สัมมาสมาธิ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว จิตปรุงแต่งรู้ทันเกิดและดับไป ก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะในความปรุงแต่งทั้งหลายนะนี่เขาเรียกว่าดูให้ถูกต้อง แล้วความนิ่งของสมาธิจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเอง เป็นสมาธินั่นแหละ ก็จะเป็นสมาธิขึ้นมา แต่เป็นสมาธิที่ตื่นตัว ตื่นตัวตั้งมั่น ระวัง รู้เท่าทันอารมณ์ ปัญญาเกิด นี่ก็ฝากทุกๆท่านเฝ้าดูจิตของตัวเอง